ตอนที่ 30 ปาริฉัตรทรุดตัวนั่งพิงประตูเมื่ออันราเต้ก้าวพ้นออกจากห้อง มือเล็กปิดปากกั้นเสียงสะอื้นไม่ให้ใครได้ยิน หล่อนจำใจโกหกว่ามีสามีเพื่อขับไล่อันลาเต้ออกจากห้องหล่อนไป หล่อนเพียงไม่ต้องการให้ผู้ชายอย่างเขาเห็นหล่อนเป็นแค่ของเล่นชั่วครั้งชั่วคราว อันลาเต้เดินฟึดฟัดหัวเสียออกจากคอนโดปาริฉัตร อารมณ์ของเขาคุกรุ่น ดวงใจราวกับมีใครสักคนจุดไฟสุมไว้ในอก เขาต้องการปลดปล่อยโทสะที่เริ่มทวีลุกลามอย่างกับมีใครราดน้ำมันบนกองเพลิง ให้เขาเจ็บแสบรวดร้าว เขาเลือกไปนั่งผ่อนคลายอารมณ์อยู่บริเวณร้านอาหารใกล้คอนโด ชายหนุ่มนั่งจิบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อดับความร้อนรุ่มในใจ สมองคิดทบทวนหาคำตอบเรื่องราวของเขาและปาริฉัตร ถามตัวเองหลายๆครั้งว่าหล่อนมีความสำคัญมากเพียงไหน แล้วหัวใจก็ร่ำร้องบอกสมอง ว่าหล่อนคือ จิตวิญญาณของเขา หากขาดหล่อนหัวใจยังคงเต้น แต่มันจะมีประโยชน์อะไรหากไร้ซึ่งจิตวิญญาณ ร่างสูงหยัดตัวขึ้นจากเก้าอี้ ตัดสินใจกลับไปห้องปาริฉัตรอีกครั้ง แอบดูว่าหล่อนมีสามีแล้วจริงหรือไม่ หากหล่อนมีผู้ชายคนใหม่ เขาจะไปจากหล่อนทันที แต่หากหล่อนยังไม่มีใคร ปาริฉัตรควรเป็นผู้หญิงของเขาเท่านั้น ฝ่ามือใหญ่ เปิดประตูห้องนอนปาริฉัตรเมื่อมาถึงหน้าห้อง แต่พบว่ามันล็อกจากด้านใน หนำซ้ำคีย์การ์ดสำรองที่เขาเอามาเมื่อช่วงเย็น กลับลืมไว้ในห้องปาริฉัตร อันลาเต้ตัดสินใจนั่งเฝ้าหน้าห้องหล่อน เพื่อรอจนกว่าหล่อนจะเปิดประตูออกมา เขาสัญญากับตัวเองว่า หากปาริฉัตรโผล่ออกจากประตูห้อง พร้อมผู้ชายคนใหม่ เขาจะตะบันหน้าผู้ชายคนใหม่ของปาริฉัตรสักที ที่บังอาจมาแย่งเมียเขา แล้วเขาจะไม่กลับมาเหยียบคอนโดแห่งนี้อีก เวลาแต่วินาทีก้าวผ่านช้าๆ จนอันลาเต้แทบจะอดรนทนไม่ไหว แนบหูฟังเสียงในห้องปาริฉัตรที่ภายในเงียบกริบเหมือนไม่มีคนอยู่ เขาจินตนาการภาพปาริฉัตรกำลังนอนกดกอดกับผู้ชายคนใหม่ในห้องนอน ชายหนุ่มเริ่มสติแตกอีกครั้ง ฝ่ามือใหญ่เคาะประตูดังรั่น ทำเอาปาริฉัตรที่นั่งเหม่อลอยอยู่ริมระเบียงสะดุ้ง ด้วยความตกใจ ปาริฉัตรเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ริมฝีปากสีสวยคลี่ยิ้ม ดีใจ เมื่อรู้ว่าอันเลเต้ยังไม่ได้กลับไร่ เพราะหลังจากที่หล่อนไล่เขาออกไปโดยอ้างว่ามีสามีใหม่ ปาริฉัตรเองก็เจ็บปวดไม่แพ้กัน แต่เมื่อได้ยินเสียงอันเลเต้อีกครั้ง หล่อนจึงเก็บรอยยิ้มไว้ไม่อยู่ ทำไมยังไม่กลับไปอีก หล่อนตะโกนสวนอันลาเต้ที่ร้องเอะอะโวยวาย ผมไม่ไปไหนทั้งนั้น เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นผมจะร้องโวยวายอยู่แบบนี้แหละ เขาขู่อย่างไรวันนี้ต้องเข้าไปในห้อง ถ้าร้องโวยวายรบกวนคนอื่นแบบนี้ ฉันจะเรียกตำรวจ ปาริชัดขู่ แต่อันลาเต้ไม่กลัวแม้แต่น้อย เขายิ่งร้องเรียกปาริชัดดังขึ้น หนำซ้ำยังเคาะประตูดังรั่น ไม่หยุดร้องโวยวายใช่ไหม หล่อนตะเบงเสียงโกรธก่อนเข้าไปในห้องน้ำแล้วใช้กระมังรองน้ำจนเต็ม เปิดประตูห้อง สาดน้ำใส่อันราเต้เต็มแรง โคม เสียงน้ำที่ถูกปะทะหน้าอันราเต้จนชายหนุ่มหุบปากโดยพลัน เสื้อผ้าของเขาเปียกไปทั้งตัว แต่เขากลับไม่รู้สึกโกรธเลยสักนิด เมื่อเห็นปาริชัดปรากฏตัว อันราเต้อาศัยจังหวะนี้ผละประตูห้องที่กำลังปิดแล้วแทรกร่างสูงเข้าไปในห้องปาริชัดทันที มือเรียวยกกระมังทุบหัวไหล่หนาของเขา แต่ร่างสูงไม่สะดุ้งสะเทือน แล้วยังจับข้อมือหล่อนไว้ บิดข้อมือน้อยของหล่อน จนกระมังหลุดออกจากฝ่ามือเล็ก นี่คุณออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ป๋าทำผมเปียกแบบนี้ ผมจะกลับไปได้ยังไงล่ะ เขาไม่พูดเปล่า ดึงเสื้อยืดพอดีตัวที่เปียกน้ำออกทางศีรษะ แล้วเหวี่ยงมันไปให้ไกลตา นี่คุณใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้นะ คุณจะมาแก้ผ้าในห้องคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้แก้ผ้าแค่ถอดเสื้ออย่างเดียว ก็เสื้อมันเปียกทำไงได้ เขาไหวไรไม่สะทกสะท้าน และเดินสำรวจรอบห้องปาริชัดอย่างถือวิสาสะ นี่คุณจะทำอะไร นี่มันไม่ใช่บ้านคุณนะ หล่อนแหววไม่เห็นอาราเต้เดินสำรวจไปทั่ว เปิดประตูห้องน้ำ ระเบียงห้องนอน ตู้เสื้อผ้าก่อนหยุดใจกลางห้อง ไหนไหนคุณบอกว่าอยู่กับสามีใหม่ไง ทำไมในห้องคุณไม่มีเสื้อผ้าผู้ชายสักชิ้น ผมไม่เห็นเงาไอ้หมอนั่นสักนิด ปาริชัดกอกสายตาไปมาเมื่อโดนจับผิดจนมุม หล่อนจึงเถียงออกไปข้างๆคูๆ เดี๋ยวสามีฉันก็กลับ อาจจะมาดึกหน่อยเท่านั้นเอง รอยยิ้มกิ่มแต้มเรียวปากอันราเต้ งั้นถ้าสามีใหม่คุณกลับมาเมื่อไหร่ ผมค่อยกลับละกันนะ เพราะตอนนี้เสื้อผมเปียกไม่มีเสื้อใส่ ไม่ได้ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ หล่อนเอ่ยปากไล่ แต่ช้าไปเสียแล้ว เมื่ออันลาเต้ช้อนเอวบางของหล่อน ยกตัวขึ้นพาดบ่า จนเท้าแกว่งไกวในอากาศ ปล่อยนะตาเถื่อนจะทำอะไร เสียงเล็กโวยวายใช้กำปั้นน้อยทุบหลังของเขา แล้วถูกโยนลงบนที่นอนหนานุ่ม หญิงสาวพยายามหยัดตัวขึ้น แต่อันราเต้กลับดึงมือเล็กไว้ แล้วกดเรือนร่างสมส่วนของชายชาตรีขึ้นทาบทับร่างเล็กของหล่อน ปาริชัดทั้งทุบทั้งกระชากศีรษะที่ก้มมาจุมพิตซอกคอขาว ให้หลุดการกระทำอันจาบจ้วง แต่เขากลับหัวเราะในลำคอ ฝ่ามือใหญ่ลูบไล้ไปทั่วร่างกายสาวที่ชายหนุ่มเป็นเจ้าของ หล่อนพยายามทดกายหนีฝ่ามือร้ายกาจที่ราวกับสร้างกระแสไฟฟ้าให้ผิวเนื้ออ่อนของหล่อนร้อนรุ่มไปทั่วกาย เรียวลิ้นตวัดซอกซอนใบหูเล็กขบเม้มเล็กๆสร้างความรุนจวนกับคนใต้ล่าง ผมคิดถึงปาเหลือเกิน ปาริชัดส่ายหน้าไปมาไม่อยากเชื่อคำพูดของเขาแต่เขากลับพร่ำบอกกระซิบผ่านใบหูว่าคิดถึงหล่อนมากเพียงไหน หนำซ้ำยังกดริมฝีปากเรียวลงบนปากนุ่มของหล่อนคล้ายปีกผีเสื้อแต่หยอกล้อฟันคมของชายหนุ่มดูเม้มปากอิ่มของหล่อนจนบวมเจ่อ กระซิบผ่านรอยจูบว่าคิดถึงครั้งแล้วครั้งเล่าจนปาริชัดสำลักรสจูบวาบหวามคำพร่ำรำพันว่าคิดถึงส่งผลให้อารมณ์สาวกระเจิดกระเจิง ฝ่ามือใหญ่ล้วงเข้าใต้ยกทรงสีหวานเพื่อสัมผัสทรวงสร่างแล้วใช้ปลายนิ้วร้อนบีบเค้นทำให้ปาริชัดแทบทนไม่ไหวต้องเปล่งเสียงคราง ชุดนอนแบบกระโปรงถูกถลกออกผ่านศีรษะจนเหลือเพียงชุดชั้นในตัวจิ๋วฝ่ามือร้ายกาจยังคงเค้นขึ้นลูบไล้ทั่วเนื้อกายสาวจนร่างกายสาวบิดเร้าหนีสัมผัสวาบหวาม ปาริชัดพยายามควบคุมสติอารมณ์ไม่ให้หลงระเรอไปกับกามารมณ์ที่ชายหนุ่มพยายามมอบให้หล่อนไม่อยากเป็นเพียงผู้หญิงชั่วคราว ปล่อยปล่อยฉันเถอะฉันขอร้อง ปาริชัดปล่อยเสียงสะอื้นดวงตาคู่สวยอาบไปด้วยคราบน้ำตา อัลเต้ละจากการจูบ ก่อนผงกศีรษะมองหน้าปาริชัดเมื่อได้ยินเสียงสั่นเครือ ขยับใบหน้าหล่อเหลาขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับใบหน้าสวยที่ดวงตาเอ่อล้นไปด้วยคราบน้ำตา ปาจ๋าร้องไห้ทำไม ผมรู้สึกไม่ดีเลยไม่เห็นน้ำตาคุณ คนบ้าคุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงคุณทำเหมือนฉันเป็นผู้หญิงไร้ค่าเหมือนผู้หญิงข้างถนนคิดอยากจะทำอะไรก็ทำ อยากย่ำยีเมื่อไหร่ก็ได้งั้นหรอ ปาริชัดสะอื้นฮักจนตัวโยน ฝ่ามือของอันราเต้เกลี่ยรอยน้ำตาออกจากใบหน้าสวย ผมไม่เคยคิดว่าปาเป็นผู้หญิงไร้ค่าเลยรู้ไหม เขากระซิบเสียงแผ่วน้ำเสียงเต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจ แต่สิ่งที่คุณทำกับฉันอยู่ตอนนี้มันย่ำยีศักดิ์ศรีฉัน ในเมื่อฉันกับคุณก็ไม่เคยรักกันทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้หล่อนร่ำไห้หนักกว่าเดิมจนใบหน้าสวยฉาบด้วยสีแดงก่ำ ส่งผลให้อาราเต้หน้าเจื่อนขึ้นทันทีเขาไม่รู้เลยว่าจะมีวิธีใดช่วยให้หล่อนหยุดร้องไห้ ปาคิดว่าผมไม่รักปาหรือ เขาเอ่ยน้ำเสียงนุ่ม ในขณะที่ปาริชัดมองใบหน้าหล่อด้วยความหลากหลาย งั้นผมจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะ คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้หัวใจผมเต้นแรง ยามเมื่ออยู่ใกล้กัน คุณรู้ไหมตั้งแต่คุณหายไปจากชีวิต ผมเหมือนมีแต่ตัวแต่ขาดหัวใจ มีลมหายใจแต่ขาดจิตวิญญาณ ผมไม่ใช่ผู้ชายที่ดีนัก อาจจะชอบหักหามน้ำใจคุณ แต่ผมหยุดที่จะรักคุณไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ผมไม่สามารถทำได้เลยจริงๆ ยอดรักของผม ผมขอโทษหากความรักของผมมันทำให้คุณต้องเจ็บปวด มีแต่น้ำตา ผมไม่เคยอยากให้คุณเสียใจสักนิด เขาขยับร่างสูงออกจากร่างปาริชัด หญิงสาวปาดน้ำตาที่เคยไหลอยู่อย่างไม่ยอมหยุด แต่ยามนี้มันเป็นน้ำตาแห่งความปิติยินดีมากกว่า ผู้ชายปากร้ายอย่างเขาพร่ำคำรักให้หล่อนฟัง จนหล่อนรับรู้ถึงความรู้สึกที่เขากำลังบอก ดวงตาของเขามีแสงแห่งความรักเต็มเปี่ยม ปาริชัดได้แต่นอนนิ่งน้ำตารินไหล หล่อนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้หล่อนจะได้ยินคำรัก อาลาเต้ขยับตัวออกจากร่างปาริชัดแล้วมานั่งที่ขอบเตียงนอน เขาได้บอกสิ่งที่เก็บอยู่ในหัวใจไปหมดแล้ว แต่ปาริชัดไม่ยอมหยุดร้องไห้เสียที เขาคิดว่าหล่อนรังเกียจเขา เขาจึงเตรียมลุกขึ้นจากเตียงเพื่อเดินทางกลับไร่ เขาคงไม่สามารถงอนงอให้ปาริชัดรักเขาได้ อาลาเต้จึงควรตัดใจจากปาริชัด ผมคงต้องไปแล้วปา ขอโทษด้วยที่ทำให้คุณลำบากใจกับความรักของผม เขาหยัดตัวขึ้น ก่อนเสียงเล็กจะถามบางอย่างที่หล่อนอยากรู้ด้วยน้ำเสียงสั่น คุณรักฉันจริงๆหรือเปล่าอันเรเต้ แล้วคุณรักฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ม่านตาสีน้ำตาลเข้ม หันมาสบสายตากลมโต ที่บดบังไปด้วยร่องรอยคราบน้ำตา ตอบด้วยเสียงหนักแน่น ยืนยันสิ่งที่ตัวเองพูดทุกถ้อยคำ ปา ผมไม่รู้เลยว่าผมรักคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้อย่างเดียวว่าเมื่อขาดคุณแล้ว แสงสว่างในชีวิตผมก็หายไปด้วย ผมเพิ่งรู้ว่าการมีแค่ร่างกาย แต่ขาดหัวใจ มันทรมานมากแค่ไหน ผมรักคุณเหลือเกินปา ถึงมันจะสายไปที่จะบอกรัก แต่ผมก็ยังจะอยากพูดคำนี้อยู่ ผมรักคุณ น้ำเสียงเข้มสั่นเครือ ปาริชัดเม้มริมฝีปากแน่นสนิท ดวงตาวูบไหวเมื่อได้ยินคำว่ารักอย่างชัดเจน หล่อนไม่ต้องการอะไรอีกแล้วในชีวิตนี้ แค่เขาเห็นหล่อนเป็นผู้หญิงมีค่าเพียงพอที่เขาจะรักหล่อนก็ยินดีมากแล้ว ผมกลับก่อนนะปา ขอให้คุณได้เจอคนที่ดี คนที่คู่ควรกับคุณ ผมมันก็แค่ผู้ชายนิสัยแย่ปากเสียคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ ต่อไปผมจะไม่กลับมาให้คุณเห็นหน้าอีก โชคดีนะปา เขากล่าวด้วยเสียงสั่น อย่างน้อยเขาควรดีใจที่ได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจไปหมดแล้ว แม้ปาริฉัตรจะไม่คิดเหมือนเขาก็ตาม ขายาวค่อยๆเดินไปหยิบเสื้อยืดของตัวเองที่โยนไว้ด้านหนึ่ง และสาวเท้าเดินตรงไปยังประตู อัลเต้ คุณหยุดเดินเดี๋ยวนี้นะ คุณคิดจะมาก็มา จะไปก็ไปแบบนี้หรอ คุณจะไม่ถามฉันสักคำเลยใช่ไหมว่าฉันคิดยังไงกับคุณ น้ำเสียงเล็กสั่นเครือเรียกอัลเต้อย่างโมโห ที่เขาไม่รู้ใจหล่อนสักนิด ขายาวชะงักไม่ได้ยินเสียงร้องท้วง แล้วคุณรู้สึกยังไงกับผม คุณรักผมบ้างหรือเปล่า เขามองหล่อนที่นั่งอยู่บนเตียงนอน สภาพเนื้อตัวหล่อนมีเพียงชุดชั้นในปิดกาย ดวงตาคู่สวยเปียกปอนไปด้วยน้ำตา คำถามสั้นๆ แต่ความหมายล้นเหลือไม่สิ้นสุดคำถาม ห้องทั้งห้องอยู่ในความเงียบสงัด มีเพียงเสียงหัวใจของคนทั้งคู่เต้นตึกตักจนแทบทะลุออกจากอก ปาริฉัตรเม้มปากแน่นสนิทเป็นเส้นตรง สบสายตาเขาด้วยแววตาแน่วแน่ อัลเต้ ฉันรักผู้ชายปากเสียอย่างคุณ คุณได้ยินหรือเปล่า รักตั้งนานแล้ว ปาริฉัตรตะเบงออกไปสุดเสียงพร้อมคราบน้ำตาแห่งความอัดอั้น วันนี้หล่อนได้พูดคำว่ารักแล้ว ใบหน้าเคร่งเครียดในคราแรก แปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มกว้าง ริมฝีปากฉีกยิ้ม อวดฟันเรียง นันตาพาวระยับอย่างดีใจ ปาริฉัตรรักเขาเช่นเดียวกัน เขาแทบจะโห่ร้อง ขาเรียวยาวสาวเท้าอย่างรวดเร็ว เพื่อไปหาปาริฉัตรซึ่งนั่งอยู่บนเตียงนอน วนแขนใหญ่ดึงร่างบางเข้ามากอดอย่างแสนรัก วงแขนเล็กโอบหัวไหล่ของเขาไว้ด้วยความรู้สึกตื้นตันไม่ห่าง วันนี้ความรู้สึกรักถูกเชื่อมโยนคนทั้งสองเข้าหากัน ผสานดวงใจรวมกันไว้เป็นหนึ่งเดียว ริมฝีปากเรียวบดเบียดลงบนริมฝีปากเล็กอย่างโหยหามาแสนนาน จูบของเขาโอนโยนราวปุยนุ่น ก่อนแปรเปลี่ยนเป็นหนักหน่วงทีละน้อย มือเล็กลูบไล้เรือนผมอาราเต้ที่ท้ายทอย และมอบจุมพิตที่หล่อนอยากทำมาแสนนาน ริมฝีปากเรียวเลื่อนลงมาจูบซับซอกคอขาวผ่องไปเรื่อยอย่างใจเย็น ตวัดไล้ลิ้นอุ่นบริเวณริมหู จนร่างสาวสยิวทั่วร่าง มือไม้ลูบร่างเนียนนุ่มอย่างพอใจ เพียงไม่นานร่างสองร่างก็เปล่าเปลือย ร่างทั้งคู่แนบชิด เพลงพิศวาสถูกจุดขึ้น จากความคิดถึงที่อยู่ก้นลึกของหัวใจ พวกเขารอคอยกันมานานแสนนาน เพลงพิศวาสถูกบรรเลงจุดขึ้นอย่างร้อนแรง จนสุดท้ายปลายทางที่คนทั้งคู่ตามหา ก็พบเจอ ร่างทั้งสองก็ตะคองกอดกันจากการเหน็ดเหนื่อยจากบทรักที่เร่าร้อน สองหัวใจสอดประสานรวมกันเป็นดวงเดียว แม้ไม่รู้ว่าความรักเกิดขึ้นเมื่อไร แต่คนทั้งคู่รู้ว่าหัวใจถูกเติมเต็ม เมื่อมีอีกคนเข้ามา และคงไม่สามารถขาดคนใดคนหนึ่งไปได้อีกแล้ว ในเมื่อหัวใจของเขาถูกสร้างมาเพื่ออีกคน จบตอน